สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ HU-SOC พาทัวร์ซึ่งวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ รายการของเราพิเศษมากๆเลยค่ะ เรามีแขกรับเชิญถึง 2 สาขาด้วยกันนะคะ ก็คือจากสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน จะเป็นยังไงนั้นแขกรับเชิญมารอเราอยู่แล้วนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวราเทพมหันต์เรียนสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ชื่อเล่นริวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทัวร์สาขาของผมนะครับ ไปกันเลย ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงห้องแรกของเราแล้วนะครับ ห้องชมรมจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะมีหน้าที่เอาไว้ รวมตัวกันก่อนที่เราจะลงชุมชนนะครับ ไปทำอะไรต่างๆในชุมชนนะครับ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชน และมันเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ครับ ครับส่วนห้องนี้นะครับก็คือห้องประชุม3นะครับ ที่เราใช้รวมทั้งปี 1 2 3 4 นะครับ เพื่อที่จะทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สอบนะครับเป็นส่วนใหญ่ ครับและนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ถ้าน้องๆเข้ามาชั้นปีที่1นะครับ น้องจะได้เรียนห้องนี้แน่นอนครับ กับรายวิชาปรัชญานะครับ วิชานี้เป็นวิชาที่สนุกนะครับ เรียนเข้าใจง่ายนะครับ ครับที่ผมอยากมาเรียนสาขานี้นะครับ ก็เพราะชื่อสาขานะครับมันสะดุดตานะครับ ชื่อสาขาสังคมศาสตร์พัฒนาท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เป็นสาขาที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ผมเห็นสาขานี้นะครับ มันมีการลงชุมชนศึกษาชุมชนต่างๆนะครับ ผมก็เลยแบบอยากลองมาศึกษาที่นี่ดูครับครับสำหรับสาขานี้นะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการศึกษาชุมชนนะครับ ที่มี เรียนเพื่อศึกษาปัญหาของชุมชนในด้านกายภาพชีวภาพเศรษฐกิจและสังคมนะครับ แล้วก็ว่าในชุมชนมีผลกระทบอย่างไร เพื่อจะได้หาแนวทางแก้ไขในชุมชนครับ ครับฝากถึงน้องๆนะครับ ที่จะเข้ามาเรียนในสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ สาขานี้เรียนไม่ยากนะครับ เรียนง่าย ๆนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับชุมชนนะครับท้องถิ่นว่าเป็นยังไงนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องชมรมของสาขา ห้องประชุมใหญ่ของสาขาก็น่าเข้ามาเรียนมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของสาขานะคะ ก็มีการออกค่ายนะคะ ก็น่าเข้ามาเข้าร่วมชมรมหรือเข้ามาเรียนในสาขาของเขานะคะสำหรับสาขาต่อไปนะคะก็คือสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวธนิชาสุขเมืองนะคะกำลังศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนนะคะ อยู่ชั้นปีที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะพาน้องๆนะคะ ไปทัวร์ที่ห้องสาขาพี่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือห้องที่เราใช้ในการเรียนการสอนนะคะของสาขาเรานะคะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะใช้ในการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆของสาขาเรานะคะ จะเป็นการประชุมหรือทำงานกลุ่มอะไรแบบนี้นะคะงั้นเราเข้าไปดูในห้องกันเลยค่ะ ค่ะที่เลือกมาเรียนสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ก็คือ อยากพัฒนาชุมชน อยากประกอบอาชีพในคนในชุมชนนะคะพวกแบบดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ก็จะเรียนในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ อาทิเช่น ขยะแม่น้ำมลพิษในชุมชนนะคะ ค่ะฝากถึงน้องๆนะคะ ที่อยากมาเรียนสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะสาขานี้นะคะ ก็จะลงชุมชนนะคะ ได้ทั้งความรู้นะคะ แล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวนะคะ เรียนไม่ยากนะคะ ฝากน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขานี้ด้วยนะคะ
โอ้โห เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการทัวร์สาขาถึง 2 สาขาใน EP นี้นะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ช่องเช็คอิน HU-SOC RMU ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ